แฟนคลับเสียงแตก โต้สนั่นจอมป่วน เรียกได้ว่าหนีดราม่าไม่พ้นจริงๆ สำหรับซ้อแอนอรดี คู่ชีวิตของบอสบอยศิริชัย แห่งวงหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งที่มาของเรื่องเหล่านี้เกิดจากแฟนคลับได้โพสต์แสดงความยินดี และชื่นชมแอนอรดี มาลัยซ้อปังมากค่ะ ก็เลยมีคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมอย่างมากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์หนึ่งได้คอมเมนต์ในเชิงประชดประชัน โดยได้คอมเมนต์ว่า ระดับซ้อต้องได้เป็นล้าน 90,000 น้อยมากจ้า แฟนคลับเงินน้อยมาก เรียกได้ว่าหยามกันจริงๆ ต่อมาเจ้าของโพสต์ก็ได้ตอบกลับทันควัน บ่มีมารยาท แล้วในขณะเดียวกันก็เลยแคปข้อความเหล่านั้นไปโพสต์อีก ประมาณว่า บ่พกมารยาทมา FC วงไหนนี่ เบิ่งโปรไฟล์ยังเด็กน้อยอยู่ ฉันโพสต์เพราะฉันชื่นชมในความสามารถของซ้อ และชื่นชมบ้าน AB ที่เหนียวแน่น เรียกได้ว่างานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว เขาได้เป็นแสนจ้า บอกเพิ่นแหน่ อันนี้ฐานแฟนคลับอีกบ้าน ยังไม่รวมบ้าน AB เลยจ้า ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่เรียกว่าเดือดพอสมควร ได้คอมเมนต์ว่า เสือก เงินไม่ได้ให้จะเดือดร้อนทำไม น้อยหรือมากก็คือเงิน สาระแนคักแท้ ไม่อยากจะคุยว่าลูกบ้านบังคับให้แอดมินเปิดบ้านมาลัย เปิดปุ๊บได้ยอดนี้เลยจ้าสาว เขาอยากให้ด้วยใจ ให้เพราะเขารักศิลปินของเขา และศิลปินไม่เคยเอ่ยปากขอมาลัยเลยสักครั้งเดียว อันนี้ยังไม่รวมบ้าน AB เลยนะจ๊ะสาว คนอีหยังยินดีกับคนอื่นบ่เป็น ตัดภาพไปอีคนเม้น บ่มีเงินถึงร้อย ขอพ่อขอแม่อยู่ ไปยากนำเขาเฮ็ดหยังเนาะ ได้เท่าไหร่ก็เรื่องของเขา เจ้าช่วยมาจักบาทล่ะ ได้มากได้น้อยก็ได้ตลอดแล้วกัน AB ไม่เคยแผ่วจ้ะ 90,000 เจ้าเคยได้คือเพิ่นบ่ จักว่าน้อยไป เงือดค่ะ เม้นมาแบบเสียมารยาทคักๆ เรียกได้ว่านี่คือผลกระทบของคนที่คอมเมนต์แล้วไม่คิด ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของแอนอรดี เข้ามาคอมเมนต์ฉะเดือด เรียกได้ว่าไปต่อไม่เป็นเลยทีเดียว แต่ทันใดนั้นก็มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า มันก็จริงอย่างที่เขาพูดนะ ระดับซ้อควรได้เป็นล้าน ซึ่งเจ้าของโพสต์ก็ได้มาคอมเมนต์ตอบอีกว่า อย่าพูดเลย คุณยังมีคดีเก่า ไม่อยากให้ทัวร์ลงคุณ โอ้โห เรียกได้ว่าทัวร์ก็ลงไม่ต่างกันเลยนะครับ คนก็มาคอมเมนต์ว่า บ่ทันตายติสาว แขวะเขาตลอด เดี๋ยวทัวร์ก็มาลงเนาะ ตัวตลก ปล่อยไปตามเวรตามกรรม สุดท้ายเราก็ไม่ควรไปถือสาคนพวกนี้ เขาเปรียบเสมือนเป็นคนขาดความรัก ต้องการเรียกความน่าสนใจ ให้ทุกคนไปสนใจเขา ถ้าเราปล่อยผ่านได้ อย่าให้ค่าคนพวกนี้เลย